าวที่ดั้งจมูกไม่ค่อยจะมี ใครไม่มีดั้งดูดีๆนะคะ อันว่าบ่มีดังก็บ่ต้องเกรงใจไผ จงภาคภูมิใจที่เกิดมาบ่มีดัง ดังหักมารักทำไม ใครอยากให้ดังหัก ปรบมือหน่อยค่ะคนดังหัก ยังไม่หมดเดี๋ยวมาดูต่อกับการดำน้ำเก็บสิ่งของกันบ้างดีกว่า ตามธรรมชาติแมวน้ำสายพันธุ์นี้ สามารถดำน้ำได้ลึก1 กิโลเมตรครับเพราะฉะนั้นแล้วทางฐานทัพเรือสหรัฐก็จะใช้พวกเขาติดกล้องวงจรปิดบริเวณสันคอแมวน้ำโดยรอบที่ยืนอยู่นะครับกรุณาหาที่นั่งนะครับเราไม่อนุญาตให้ยืนในระหว่างทำการแสดงนะครับขอบคุณมากครับที่ทำตามคำแนะนำครับในมือของผู้ฝึกมีอะไรครับพวงกุญแจโยนลงในสระน้ำ underwater เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคุณครูจะเก็บได้หรือเปล่ากับพวงกุญแจพวงเล็กๆพวงนั้นครับ หันหน้ามาปรบมือหน่อยครับนี่เป็นลูกกุญแจลูกเดิมแต่นักท่องเที่ยวบางท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับอาจจะคิดว่าครูฝึกหุ่นละไม้คล้ายคลึงกับแมวน้ำครับอาจจะมองตาก็รู้ใจหรือไม่ต้องแอบแต้มกินอะไรไว้ในกุญแจแน่เลยครับแบบนี้ไหมครับนักท่องเที่ยวอยากพิสูจน์กันไหมครับว่านอกเหนือจากจะเป็นพวงกุญแจอย่างอื่นแมวน้ำเก็บได้ไหมถ้าท่านไม่เชื่ออยากจะพิสูจน์ครับต้องถ่ายรูปอยู่ในมือโทรศัพท์มือถือโยนทิ้งลงน้ำเลยครับ <laughs> มีไหมครับให้แมวน้ำพิสูจน์ดู ไม่มีเหรอเปลี่ยนก็ได้ครับเปลี่ยนเป็นนาฬิกาข้อมือหรือว่าลูกกุญแจก็ได้ครับอยากพิสูจน์ถอดแล้วโยนเลยครับ ลองดูโอเคอะไรกำไร <laughs> ไม่รู้นะถ้าแมวน้ำเก็บไม่ได้ไม่รู้กำไรหรือว่าขาดทุนครับ <laughs> หายไปเลย เก็บได้ไหมเอ่ย ตบมือสิคะคุณผู้ชมนั่งเฉยอยู่ทำไม <laughs> สวยมากสวยมากกำไรใครใครโยนลุกขึ้นไปทางนั้นขวาครับ ไปทางนั้นขวาเดินไปขวามือ หุ่นเหมือนแมวน้ำเลยคนโยนกำไร <laughs> โอเคกะอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น อยากได้กำไรคืนไหมครับหยิบตังมาหนึ่งใบไทยกำไรคืน หยิบดูวิมาหนึ่งใบครับเร็วๆใบอะไรก็ได้ยกเว้นใบ20ครับแมวน้ำตาไม่ดีครับ ใบอื่นได้เหม็นนี่ยกเว้นใบ20ครับได้ยังได้ยัง หยิบมายังหนึ่งใบเร็ว กลางออกด้วย กลางธนบัตรออกยื่นมือไปในสระน้ำ อย่าเพิ่งปล่อยฮือเดี๋ยว กายเดี๋ยวผมอธิบายยังไม่ทันเสร็จครับรีบปล่อยทำไมแบบนี้ใบนั้นถือว่าสละสิทธิ์ตัวอย่างเอาใหม่ตัวจริงเอาใหม่อีกใบหนึ่งครับ หยิบมาใหม่อีกใบหนึ่ง ใบนั้นถือว่าสละสิทธิ์แล้วกันครับ อีกหนึ่งใบครับมีไหมครับ พี่สาวหยิบมาอีกใบหนึ่ง ใบนั้นสละสิทธิ์อย่ารีบปล่อยเลงเลย ผมอธิบายยังไม่ทันเสร็จเลยคุณก็รีบปล่อยแล้วพยายามกางธนบัตรไว้ครับน้องการทำให้ดูแล้วหนีบไว้แบบนั้นครับมาเข้าไปข้างหน้าเลย ใบแรกใบร้อยใบที่สองใบอะไร โอเครอบนี้ใบ20ครับ <laughs> หน้าเขียวเหมือนแบงค์แล้วครับเพราะของตังยื่นมือไปเลย โอเคเข้าไปใกล้ๆไม่ต้องกลัว โอเคมาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากเชิญกลับนั่งที่กำไรก็เอาคืนนะครับคุณพี่แต่ตังค์ถ้าคุณพี่เอาคืนขอรถที่พามาเที่ยววันนี้ยางรั่วครับ <laughs> นั่งที่ครับก็เอาคืนแมวน้ำที่นี่มีมารยาทได้รับตังค์แล้วทำยังไง คุณพี่คะเลมากาเซปายะปายะขอบคุณค่ะ thank you ขอบคุณ <laughs> ปรบมือดังๆให้หน่อยครับโอ้โหมีมารยาทหลอกตังค์ชาวบ้านเลยยังยกมือไว้น้องๆดูไว้ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ให้สิ่งของต้องยกมือไว้แต่สำหรับรอบนี้ไม่ได้มาแค่ตัวเดียวครับพระเอกสุดหล่อชาคริส Good morning นี่ ชาคริสมาพร้อมกับชาดำเย็นนี่ คือฝึกครับตัวดำครับไม่รู้ชาดำหรือว่าโอเลี้ยงนะขึ้นฝั่งขึ้นแท่นพร้อมแล้วก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปรบมือดังๆทั้งเวทีหน่อยครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีลานโชว์แมวน้ำนะครับแห่งแรกและแห่งเดียวในภาคใต้ที่สวนสัตว์สงขลาก่อนจะชมการแสดงเรามาแนะนำตัวก่อนดีกว่าแมวน้ำทางด้านขวามือที่เพิ่งออกมาครับเป็นแมวน้ำหนุ่มสุดหล่อครับอายุ8 ปีกว่าๆหนุ่มเพชรมาพร้อมกับคุณธนาครับปรบมือด้วย ส่วนทางด้านซ้ายน้องพลอยมาพร้อมกับคุณการจุฑากร ส่วนผมครับโต้งสุขมผู้บรรยายครับลงน้ำก่อนเลยครับหนุ่มเพชรมาดูพฤติกรรมตามธรรมชาติศัพท์ในภาษาอังกฤษมีว่า SEAL seal ครับแปลว่าแมวน้ำไม่ใช่ cat water หรือว่า water cat นะครับและแมวน้ำที่เห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่อาศัยอยู่ในทะเล อุณหภูมิภายในน้ำที่เขาอาศัยอยู่ครับไม่เกิน 25 องศาเซลเซียส และแมวน้ำเหล่านี้ว่ายน้ำได้เร็วครับ 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งท้องนาน1 ปีออกลูกครั้งละ1ตัวอาหารโปรดของแมวน้ำก็คือปลาครับไม่ว่าจะเป็นปลาทูปลาหมึกหรือปลาซาบะส่วนอาหารโปรดของคนไม่มีดั้งก็คือปลาร้าครับและที่เทรนเนอร์โยนในสระน้ำนั่นก็คือชิ้นปลาทูสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ใช้ในการฝึกเท่านั้นศัตรูตัวฉกาจของแมวน้ำก็คือฝูงปลาวาฬเพชฌฆาตและปลาฉลามขาว พอได้ละล่าเหยื่อพอประมาณกับขึ้นขวางครึ่งแท่ง ที่ยืนอยู่นะครับขอความกรุณาช่วยมานั่งหน่อยนะครับขอบคุณมาก2 รอบแล้วนะถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆมาอีกครั้งนึงครับ พี่เพชรครับออกมาที่หลังมีอะไรมาโชว์ไหมครับมีโชว์อะไรเลี้ยงบอล บอลมันยังไงมีหัวมีหาง มีปีกทำได้เหรอมั่นใจโอเค stop your mouth เข้าใจแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับเห็นไหมครับผมคุยกับแมวน้ำรู้เรื่องครับคนที่ยืนต้องรู้เรื่องด้วยครับมาหาที่นั่งดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับบิ๊กบนมีหัวมีหางมีปีกครับ แสดงไม่รู้เรื่องจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับลูกบอลมีหัวมีหางมีปีกครับว่าแล้วคุยกับแมวน้ำรู้เรื่องครับนี่ เห็นเยอะเสือ จอดในยากมากเลย ฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆเลยปรบมือหน่อยครับ โอเคไม่เป็นไรครับยืนก็ยืนครับแล้วแต่ท่านครับ อ่ะฝากเรื่องต่อเลยครับผมจะไปแบบรวดเร็วดีกว่าในเมื่อไม่ทำตามคำแนะนำกันโอเคมาจากลองหาใบห้าสีครับ ดวงตากลมโตของแมวน้ำก็เปรียบเสมือนกันนำดวงตาของเราครับหลายๆดวงรวมเข้าด้วยกันแต่พวกเขาครับจะมองเห็นแค่สองสีเท่านั้นนั่นก็คือสีขาวแล้วก็สีดำครับ จากลองหาใบห้าสีพร้อมใบที่หนึ่งไปเลย number one number two number three number four number five ปรบมือหน่อยเถอะ พี่เพชรครับน้องเขาเก่งไหมครับเก่งแต่ว่าสู้คุณไม่ได้คุณเก่งกว่าห่วงเล็กกว่าไกลกว่าสูงด้วยทำได้แน่นะโอเคหยุด ที่การแปลแล้วกันเดี๋ยวมาดูกันครับ ห่วงเล็กกว่าครับระยะทางไกลกว่าหนุ่มเพชรบอกว่าสบายครับ ห่วงขนาดเล็กระยะทางไกลๆ1 2 3ไป โอ้ยชิบนี่บอกมือหน่อยครับ ใช้ได้สุดยอดขึ้นสิว ยังไม่หมดครับเบสิกพื้นๆรายการต่อไปครับกรุณาเงยหน้าขึ้นเหนือศีรษะ เห็นลูกบอลสีแดงๆไหมครับเดี๋ยวหนุ่มเพชรน้ำหนัก92 โลจะกระโดดโชว์ให้ดูกันครับ เราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะครับต้องกราบขออภัยนักท่องเที่ยวที่นั่งกันด้วยนะครับ โอเค มา1 2 3ไปเลย กระโดด นี่ ปรบมือดังๆหน่อยครับ ยังไม่พอพี่ขออีกรอบครับเพิ่มความสูงด้วย1 2 3มา กระโดด นี่ เม็ดแรงเลยพี่น้อง เออตัดต่อหมดแรงเลย แล้วก็ชาวกินโจ๊กกับจากโก้ยเม็ดแรงเลยด้วย ท่านผู้ชมครับถ้าเรามัวแต่นั่งยิ้มนั่งหัวเราะเขาจะไม่ลุกขึ้นถ้าเราไม่ปรบมือดังๆให้เขาจะนอนอยู่แบบนั้นปรบมือดังๆให้เลยครับ นี่ เห็นไหมครับเหนื่อยไม่เท่าไหร่ครับถ้าได้ยินเสียงปรบมือแล้วมันบายใจ ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับไม่ได้ทรมานครับแต่ตามธรรมชาติแมวน้ำใช้วิธีเมื่อสักครู่กระโดดหลบหนีการไล่ล่าของฝูงปลาวาฬเพชฌฆาตและปลาฉลามขาว ต่อเลยครับ กับความสามารถของพี่เพชรแบบ one man show นั่นก็คือการเล่นบอลข้ามรั้วครับ มาเลยครับรั้วสามรั้ว กับรั้ววอลเลย์บอลครับ ไปดูกันเลยครับรั้วที่หนึ่งฮือหยอชุบรั้วที่สองได้รั้วที่สาม ไม่พลาดไม่มีใครปรบมือเลยอ่ะ ปรบมือมั่งปรบมือมั่ง เร็วๆนี่ นอกเหนือจากวอลเลย์บอลครับกีฬาไทยๆครับลูกตะกร้อเขาก็ยังสามารถทำได้เดี๋ยวมาดูต่อเลยครับ ไป จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ไม่มีใครปรบมือให้เลย ใครปรบมือขอให้รวยรวยรวยนี่ ใช้ได้ อ่ะมีใครอยากฝึกแมวน้ำอีกบ้างครับขอหนึ่งคนแล้ว นั่งอยู่ในเวทีแห่งนี้ คนนั้นดีกว่าเสื้อแขนยาวบัง ที่ยืนอยู่อะเสื้อขาวแขนยาวเดินไปข้างหน้าโอเคปรบมือให้หน่อย <laughs> ขึ้นมายืนครับขึ้นมายืนที่กระจกบานที่หนึ่งเลยครับ บนก้อนหินก้อนนั้นนะครับเอามือแนบลำตัว หันหน้ามามองพรรคพวกเป็นครั้งสุดท้าย โอเคโน้มหน้าลงมาในสระน้ำนิดนึงครับเร็วโน้มลงมานิดนึง โน้มนะครับโอเคหันเอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้เอียงมาทางเวทีพี่เพชรชอบไหม ชอบทำไม หล่อจมูกโด่งโด่งคุณไล่เรียกกันเลย <laughs> น่ารักจังเลยอ้าปากกว้างๆโอเค ยินดีๆนะครับรายการนี้หากผิดพลาดประการใดแมวน้ำเกิดขอบขึ้นมาทางสวนสัตว์ไม่ขอรับผิดชอบนะครับ กลัวไหมครับ กลัวไหมโอเคเขาบอกว่าเขาไม่กลัวเพราะเขาน่ากลัวกว่าแมวน้ำครับ <laughs> โอเคยืนดีๆก้มลงไป แล้วฟันไปเที่ยวที่ไหนซี่นึงแล้วครับฟัน <laughs> หันหน้าทางนี้หันหน้าทางนี้โอเคพร้อมนะ1 2 3ยืนดีๆบังเอ๋ยชอบนี่ ชอบไหมครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงว่าอย่าเพิ่งลงชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหม ชอบไหมครับ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเร็วโอเค1 2 3นี่เดี๋ยว บัง ข้างบนก็บอกว่าหอมแก้มธรรมดาว่ะเพราะว่าคนนี้ชอบแปลกๆอยู่ปากทีสิ เอาแขนเช็ดปากก่อน อ๋อทำจริงเหรอนะเอาจริงเหรอ โอเคพร้อม1 2ไม่ใช่ไม่ได้โอเคไม่กล้าไม่เป็นไรขอบคุณครับปรบมือนะครับ สุดยอดเลยครับ